นะครับวันนี้มาส่งมอบกับเจ้า Hi-Lander นะครับตัว Z นะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ของพี่มิ้นคันนี้ดาวสูงเลยนะครับเพื่อว่าจะผ่อนถูกลงใช่ไหมพี่มิ้นประกอบอาชีพอะไรครับ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายอยู่ที่ไหนครับพี่
อ่า อยู่ที่สายห้าค่ะ
อยู่ที่สายห้าของพี่มิ้นเนี่ยขายไก่นะครับอยู่ตลาดอะไรครับเผื่อแฟนเพจไปอุดหนุน
ตลาดตรงข้ามโรงงานเบทาโกรค่ะ
อ๋อโอเคอยู่ตรงข้ามเบทาโกอยู่สายห้านะครับพี่ๆคนไหนไปตลาดแถวนั้นก็อย่าลืมอุดหนุนไก่สดกับพี่มิ้นขายดีนะเจ้านี้เอกสารเป็นยังไงครับยุ่งยากไหมครับพี่มิ้น
ก็ไม่ยุ่งยากค่ะสะดวกมากค่ะ
ไม่อืมแล้วก็มีเจ้าที่ไปดูแลถึงที่ไหม
ใช่ค่ะ ไปถึงที่เลย
โอเคไปตรวจสอบถึงที่เลยแล้วก็มาดูรถถึงโชว์รูม
ใช่ค่ะ
นะครับบดแทบไม่ได้วิ่งเข้าหาเลยเคสนี้พี่มิ้นน่ารักมากอยากมาดูรถมาอะไรก็บริการเต็มที่นะครับขอบคุณมากเลยครับที่ไว้วางใจขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะเดี๋ยวโบ๊ทไปดูแลลูกค้าต่อครับแล้วเดี๋ยวพบกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับนะครับไปแล้วไปแล้วสุดหล่อนะครับส่งถึงที่เลยส่งถึงปากทางโชว์รูมเลยนะนะครับได้ฝาโปร่งเดิมคืนด้วยนะครับผมแล้วก็จัดทรงนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับก็โบ๊ทดูแลให้แบบนี้เลยแบบของพี่โอ๊ตนะครับผมอันนี้คุณพ่อขับนะเดี๋ยวพี่โอ๊ตขับอีกคันกลับหนึ่งนะนะครับคันนี้ลูกค้าได้รับส่วนลดนะครับครอบครัวอีซูซุด้วยนะครับตอนนี้กำลังถอยรถกลับมานะครับไปเดี๋ยวไปบอกลาลูกค้ากันโอเคอันนี้ก็จะเป็นลูกคุณพ่อที่ขับไปก็คือพี่โอ๊ตนะครับอันนี้เป็นเจ้าของรถนะครับเจ้าของขับรถคันเก่ามาตัวนี้ยื่นสำเนารถเก่าอีซูซุด้วยนะครับเดี๋ยวแวะก่อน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 รถใหม่ถูกใจไวโจไหม
ถูกใจครับผม
ถูกใจไวโจได้ขับรถคันเก่ามาได้รับส่วนลดเท่าไหร่นะ
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทเห็นไหมครับโอเคขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้รถคันใหม่นำพาในสิ่งดีๆมาร่ำรวยนะครับพี่ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับพี่โอ๊ตนะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆครอบครัวนี้นะครับลูกสองคนนะนะครับขอให้พี่เขาเดินทางปลอดภัยนะครับคิดสิ่งใดก็สมดังใจหวังว่านะนะครับ take care ลูกค้าทุกคนเลย love you love you โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับที่ติดตามรับชมครับ